สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเจ้าเลนส์ตัว Cosina Macro 100 mm f3.5 นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ macro tele นะครับ ตัวเลนส์ macro ก็คือเลนส์ที่ถ่ายในระยะที่ใกล้ๆได้นะครับ ส่วน tele มันก็คือเลนส์ที่มีความยาวที่มากกว่า 50 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับกล้องฟิล์มนะครับ เมื่อเทียบกับตัวกล้องฟิล์มกล้อง 35 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาตัวนี้มันเป็นมือสองแล้วก็ มันมีฝ้าพอสมควร ไม่ถึงกับมีรานะครับ แต่ว่าคือเราส่องอาจจะไม่เห็นรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟส่องย้อนกลับมาดูเงี้ย เราจะเห็นว่ามันเป็นฝ้ามัวๆนิดนึงนะครับ เราจะมาแกะกันนะครับ ตัวเลนส์ macro ตัวนี้นะครับ ทางยาวโฟกัส 100 มิลลิเมตรรูรับแสงกว้างสุดที่ 3.5 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ท้ายที่ได้มาจะเป็นของ OM นะครับ เป็น auto แล้วก็ มีตัวปรับรูรับแสง แล้วก็ถอดชิ้นเลนส์ที่ติดอยู่กับ ตัว วงแหวนด้านหลังของตัวเลนส์แบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวโอลิมปัส กล้องฟิล์มเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวเล็กๆนะครับ ที่น้ำหนักเบามาก แล้วก็ ไขน็อตแค่ 3 ตัวนะครับ เห็นไหมตัว เมาส์ของเขาแค่ไขน็อตแค่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ถอดชุดนี้ออกมา จะมีเดือยที่เกี่ยวตัวรูรับแสงยาวๆอยู่ 1 อัน แล้วก็จะมีตัวเหมือนกับบอลเล็กๆนะครับ เอาไว้ใส่ ตัวทำให้ตัวเมาส์มันคลิกได้นะครับ แบบคลิกคลิกคลิกอย่างนี้นะครับ ตัวชุดของตัวนี้ก็ คือโดยส่วนตัวผมชอบตัวเลนส์โอลิมปัสที่มันออกแบบการ เช็คชัดลึก แล้วก็ การถอดเลนส์จากตัวนี้เลยนะครับ มันทำให้ตัว body ของตัวโอลิมปัสสมัยนั้นน่ะ มันค่อนข้างเล็กมาก ทีนี้เราจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งยวงเนี่ยมันคือพลาสติกนะครับ ยกเว้นในส่วนที่มันเป็นตัวโครงของตัว ชิ้นเลนส์นะครับ มันจะเบามากนะครับตัวนี้ แล้วก็มันสมัยนั้นมันก็เป็นเลนส์ราคาถูกที่ หลายคนก็นิยมกันครับ เท่าที่ลองมันจะดูแบบ ก็ดูดีนะผมในความรู้สึกผมว่ามันดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ เรามาดูการแกะกันต่อนะครับ ตัวนี้จะมีฟิลเตอร์ข้างหน้าอยู่ที่ 3 จะมีฟิลเตอร์ข้างหน้าอยู่ที่ 49 มิลนะครับ แล้วก็ทำให้กับกล้องหลาย body นะครับ ทั้ง Canon Nikon Sony Mount A นะครับ แล้วก็ Pentax น้ำหนัก เล็กน้อยมากนะครับ น้ำหนักเบามากก็คืออยู่ที่แค่ 208 กรัมเท่านั้นเอง เนื่องจากว่ามันไม่ใช่เลนส์ซูมนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวชุดซูมมันจะโครงสร้างไม่ซับซ้อน ลูกบอลตัวเล็กๆที่ทำให้ตัววงแหวนมันรู้สึกคลิกคลิกคลิกเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ต้องเก็บไว้ดีๆ ตอนที่ได้มานะครับ ตัวขอบข้างหน้ามันหายไปแล้วครับ เหลือแต่ แบบนี้โล่งๆ เราก็ขันน็อต3ตัวตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ก็น่าจะถอดชุดหน้าออกมาได้นะครับ ในส่วนนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือมันจะถูกล็อกตำแหน่งไว้อยู่แล้วนะครับ พวกนี้ โดยส่วนใหญ่ ตำแหน่งของน็อต3ตัวเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่สลับกันไม่ได้ นะครับ เมื่อเราถอดตัว น็อตออกไปแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆแงะตัวเลนส์ออกมานะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ชุดนี้มันน่าจะเป็นเลนส์ที่มีชุดประกบอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ปั๊มพลาสติกมาเลย คือเลนส์ในยุคหลังๆที่ใช้พลาสติกครับ เขาจะใช้พลาสติก ประกบแล้วก็อัดความร้อนเข้ามาเลยนะครับ ถ้าโชคดีมันก็จะไม่เป็นฝ้านะครับ แต่ถ้า มันไม่สนิทจริงๆ หรือว่ามันมีรอยที่ความชื้นจะเข้าไปได้เนี่ย มันก็จะเป็นฝ้าแล้วเราแกะ ไม่ได้นะครับ ต้อง ผ่าออกมาแล้วก็การติดกลับเข้าไปเนี่ย มันไม่ค่อยสนิทนะครับ มันไม่ค่อยได้ระยะที่เหมือนกับตอนที่เราอัดพลาสติกเข้าไปใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้การโฟกัสมันจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ หลังจากถอดชุดเลนส์ชิ้นหน้าออกไปแล้วนะครับ ก็ขันน็อตต่อ มันก็จะมี เหมือนโครงสร้างที่เป็นชุดเลนส์ด้านในนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็นเทเล มันจะไม่ค่อยซับซ้อน เห็นไหมพอเราแกะปุ๊บนี่คือหมดแล้วนะครับ หมดชิ้นเลนส์นะครับ หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่โครงพลาสติกเปล่าๆแล้วนะครับ ชุดเลนส์มันจะมีแค่นี้เองนะครับ และชุดตัวนี้มันจะเป็นเหมือนโลหะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นโลหะแบบหนักๆ เหมือนยุคกล้องฟิล์มตอนนั้นนะครับ อันนี้เป็นชุดของไดอะแฟรมรูรับแสงนะครับ ใบเบรดทั้งหลาย ขยับ แบบนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันออกแบบให้เราแกะเลนส์มาใช้มาล้างได้ง่าย ไม่ซับซ้อนนะครับ หลายคนจะถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ว่าวิธีการแกะเลนส์พวกนี้จะทำยังไงนะครับ อย่างแรกเราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ว่าโครงสร้างของชิ้นเลนส์ ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เจอเราก็ค่อยๆมาแกะแล้วก็มาดู ค่อยๆแกะแล้วดูไปเรื่อยๆครับ แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องจด โครงสร้างมันไว้นะฮะตอนเราแกะน็อตทุกชิ้น ตำแหน่งทุกตัวนะครับ บางทีมันมีความสำคัญสลับกันไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดชิ้นเลนส์ได้เลยครับ ในส่วนท้ายนะครับ มันเป็นเกลียวของโลหะ แล้วก็สามารถถอดออกได้แบบนี้ ชุดนี้ก็โล่งๆนะครับไม่มีอะไรเป็นแค่รูรับแสงเท่านั้นเอง ในส่วนนี้เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ไขกลับเข้าไปธรรมดานะครับ เช็คตัวรูรับแสงนิดนึงแล้วก็พวกเดือยต่างๆนะตัวที่เกี่ยวกับตัว เขี่ยรูรับแสงที่อยู่เมาส์ด้านหลังนะครับก็ประกบให้เรียบร้อย ตัวชุดด้านหน้านะครับตัวชุดด้านหน้าเราก็ทำความสะอาด2ด้านนะครับ ด้านในกับด้านนอกนะครับ แล้วก็ถ้ามันแกะได้เราก็จะแกะแต่ถ้าแกะไม่ได้จริงๆเราก็จะทำความสะอาดประมาณนี้ หาไฟมาส่องนิดนึงนะครับว่าข้างในเป็นฝ้าไหมนะครับจากประสบการณ์นะครับถ้าบริษัทไหนยี่ห้อไหนทำชุดด้านหน้านี้ออกมาดีๆเนี่ยบางทีด้านหน้าไม่เป็นฝ้าเลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่คืนธรรมดานะครับเพราะว่าตัวนี้ มันไม่เกี่ยวกับตัวที่เราไปหมุนตัวโฟกัสนะครับเพราะว่าชุดหมุนโฟกัสเนี่ยมันจะอยู่ที่พลาสติกขอบนอกเพราะฉะนั้นใส่เข้าลงล็อก ตามน็อต ที่เขาให้มาเลยนะครับก็จะไม่มีปัญหา ใส่ชุดเลนส์ชิ้นหน้าเข้าไปตาม รูของตัวน็อตได้เลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยนั้นนะครับเราก็มาประกอบชุดท้ายเข้าที่เดิมนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอาก็ชุดท้ายไม่ได้ใช้เลยใช่ครับ แต่เราไม่รู้นะครับตอนแรกเราก็ถอดมันไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เราก็ใส่กลับคืนแต่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนดู วิดีโอนี้แล้วนะครับก็จะไม่ต้องถอดชุดท้าย ออกแล้วนะครับแค่ถอดชุดหน้าก็สามารถล้าง ตัวเลนส์ทั้งชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดเสมอก็คือตอนท้ายเนี่ยมันจะมีกลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวรูรับแสงนะครับของตัวโอลิมปัสก็จะใช้ปุ่มกดแล้วมันก็หรี่รูรับแสงให้นะครับหรือว่าในส่วนที่เป็นตัวถอดเลนส์หรือว่าเดือยต่างๆนะครับก็เช็คให้มันทำงานให้เรียบร้อย เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดู การซูมการโฟกัสว่ามีอะไรติดขัดไหมครับแล้วก็ ตัวโฟกัสเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราก็ลองเอามาใส่กับกล้องนะครับตัวที่ผมจะลองใส่ตัวนี้ ผมใช้เป็นอะแดปเตอร์ที่แปลงจากตัวเมาส์ OM เป็น เมาส์ EOS แล้วก็ใช้กับกล้อง Canon 600D นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ ring ก็จะมีเดือยเล็กๆเอาไว้เขี่ยกับตัวขาตัวหน้ารูรับแสงนี่นะครับ ตำแหน่งนะครับถ้าตัวอะแดปเตอร์มันก็จะมีตำแหน่งบอกให้เราลองสังเกตว่าจุดแดงกับจุดแดงของตัวอะแดปเตอร์ ring แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับให้มันดังคลิกก่อนนะครับให้มันเข้าล็อกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเลนส์ของเราตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเมาส์ EOS ละ เราก็ค่อยเอาไปใส่กับกล้อง จุดแดงก็ตรงจุดแดงกับกล้องเหมือนกันนะครับ จุดแดงจะมี 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็ ใส่เข้าไปกับจุดแดง Canon นะครับ แล้วก็ไปลองโฟกัสลองถ่ายกันดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เรื่องของการถ่ายรูป การใช้โปรแกรมตกแต่งรูป การ ล้างเลนส์ทำความสะอาดกล้อง แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายรูปมาบอกกันนะครับ สำหรับการเอาตัวเลนส์ออกนะครับ ของตัวนี้อะแดปเตอร์มันจะบางๆแบบนี้นะครับ กลไกในตัวอะแดปเตอร์มันจะไม่มีที่จะเอาออก เพียงแต่ว่าของตัว Olympus จะมีปุ่ม ที่เวลาปลดล็อกเลนส์เนี่ยครับ มันจะอยู่ในตัวเลนส์เลยนะครับ เราก็กดที่ตัวเลนส์แบบนี้นะครับ พอกดที่ตัวเลนส์แบบนี้ปุ๊บ เราก็หมุนอะแดปเตอร์ออก อย่างนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ